สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผม นำเจ้า canik หรือ canik รุ่น tp9 sup elite มารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ ปืนกระบอกนี้ผมได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ ให้ความกรุณา นำปืนมาให้รีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ พูดถึงเจ้า canik รุ่น tp9 เนี่ยมีหลายๆท่านรีวิวเอาไว้นะครับ อย่างคุณปอนที่รีวิวเจ้า เอส เอฟ คุณปอนก็ยิงได้แม่นมากนะครับ แล้วก็ อาจารย์วิทยาช่อง Shoot for Life ที่รีวิวไว้หลายรุ่นด้วยกัน แล้วก็ผ่านการทดสอบของอาจารย์ได้สุดยอดมาก เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องนะครับว่า รุ่น tp9 sup elite เนี่ยให้อะไรมาบ้าง ก็จะมี ชุดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็คู่มือ ด้านถัดต่อมาก็จะมี เรียกซอง ซองเป็นซองแบบไคเด็กนะครับ ปรับ ปรับขนาดได้ ปรับฟิต ปรับหลวมได้ แล้วก็ใช้ได้ทั้งด้านนอกและก็ด้านในนะครับ แล้วก็ใส่ได้ตั้งแต่ รุ่น tp9 สามจุดหก นิ้วจนถึงลำกล้อง full size เลยนะครับ ตัวเนี้ย เป็นปืนไซส์ subcompact ที่สามารถติด micro red dot ได้เป็นของชิลนะครับ มาพร้อมกับเพจ แล้วก็ตัวนี้เป็น back step แล้วก็ speed loader ปืนที่ให้มาของสวัสดิการเป็น ปืนบรรจุ สิบสอง นัด ทั้งสองแม็ก แล้วก็ มีให้เลือกทั้ง ส้นเรียบแล้วก็รองก้อย ซึ่งจริงๆเขามีจำหน่ายเพิ่มเติมอย่างแม็กสิบห้าแล้วก็แม็กสิบแปดด้วยนะครับ ส่วนกล่องเล็กๆสีขาวอันนี้มันเป็น ชุดสำหรับถอด ติด red dot นะครับ ก็จะมีน็อต สำรองมาให้แล้วก็แหวน อีกสองตัว พร้อมกับสลักที่ถอดตรง back step นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวปืนของเจ้า canik tp9 sup elite กันนะครับ ตัวนี้เป็นปืนโครงโพลิเมอร์สไลด์เหล็ก ทำสีด้วยเทนิเฟอร์ เป็นปืนไซส์ subcompact นะครับ ลำกล้องอยู่ที่ สามจุดหก นิ้ว ความสูงเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้ว ความหนาของตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก แล้วก็ความยาวโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้วนะครับ ส่วนน้ำหนักปืนเปล่าเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัม ปืน Canik เป็นไกแบบ Single Action มีระบบ นิรภัยอย่างเช่นพวก Trigger Safety แล้วก็พวก Drop Safety ก็คือตกไม่ลั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็มี Loading Indicator นะครับ ตัวไอเขาเรียกว่า เตือนกระสุนอยู่ในรังเพลิง แล้วก็ Cocking Indicator ก็คือบอกสถานะของเข็มแทงชนวนนะครับว่า ตอนนี้ขึ้นลำหรือยัง ศูนย์ปืนเป็นแบบ ทรี dot นะครับ แล้วก็ตัวสไลด์เนี่ยมีทั้งมีลายกันลื่นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ส่วนตัวไกเนี่ยเป็นไกลักษณะซิงเกิลที่เดินเรียบ แล้วก็น้ำหนักเบา reset สั้นมาก แล้วก็สิ่งที่ผมชอบต่อมาก็คือเออ ตอนถอด ปืน Canik ก็คือใช้มือเดียวถอดได้เลย ซึ่ง ก็วิธีถอดก็คล้ายๆหลายๆยี่ห้อ แต่ว่าไม่ต้องถอยสไลด์หรือจับสไลด์ไว้เลย นะครับ ตัว guide rod เป็นเหล็กแบบสองชั้นนะครับ ส่วนลำกล้องของตัวปืนนะครับ จะมีแรมปัดเงาช่วยให้ ลูกเข้ารังเพลิงได้ ง่ายแล้วก็เร็วขึ้น ป้องกัน การขัดลำนะครับ ตัวลำกล้องค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็เนื้อสไลด์บางส่วน มีการเอาออกเพื่อลดน้ำหนักของสไลด์ลง เดี๋ยวเรามาดูที่โครงปืนนะครับ โครงปืนด้านหน้าเนี่ยจะมีขอบด้านในยกสูงขึ้น ป้องกันพวกฝุ่น ผงหรือสิ่งสกปรกนะครับ ที่จะเข้าไป ในตัวปืน ใกล้ๆกันก็จะมีลายกันลื่นสำหรับวางนิ้วชี้ไว้ทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ปืนตัวนี้มีรางพิคาทินี่ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม สำหรับติดอุปกรณ์เสริม ส่วนตัวปลดปลดสไลด์เนี่ยมีทั้งสองด้าน รวมถึงตัวปลดแม็กด้วยนะครับ ที่ให้ สามารถย้ายได้ ทั้งสองด้าน ก็คือเอาใจ คนที่ถนัดซ้ายด้วย นะครับ ส่วนชุดลั่นไกนะครับ ก็เป็นเหล็กชุบนิกเกิล เพื่อความลื่นเนียนในการเดินไกแล้วก็ ช่วยป้องกันสนิมด้วย นะครับ วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ อาจจะ ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ